เป็นหลักฐานสำคัญนะ เพราะว่ามันจะช่วยยืนยันอายุของเมืองเชียงแสนนะ
แล้วก็มีพระธาตุจำลองนะครับสององค์ เป็นบุกทองคำหนึ่งองค์ แล้วก็เป็นหินจุยเจียหนึ่งองค์
เพราะฉะนั้นสิ่งของพวกนี้จึงเป็นร่องรอยของการฉลองพระธาตุใหม่
สวัสดีครับ เปิดหีบกันไปแล้วนะครับ ในนั้นพบสิ่งของมีค่าทั้งพระธาตุ พระแก้ว แล้วก็เครื่องประดับก็คือแหวนเป็นต้น ของเก่านะ อันนี้ก็คือประมาณ ห้าร้อย กว่าปี ในขณะที่บางชิ้นเนี่ยเป็นของที่นำมาฝากกรุที่หลัง ของที่เจอเหล่านี้เนี่ยอยู่ในกรุเจดีย์นะครับ ของซากวัดที่จมลงไปในอดีต เป็นวัดที่เคยอยู่บนเกาะดอนแท่น ซึ่งเป็นเหมือนกับดอนศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นเวียงศักดิ์สิทธิ์กลางแม่น้ำโขง มีหลายวัดด้วยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยถูกน้ำซัดจมลงไปทั้งหมด สิ่งของเหล่านี้นะครับช่วยยืนยันอารยธรรมเมืองเชียงแสน แล้วก็วัดที่อยู่บนเกาะดอนแท่นจำนวนมาก รวมถึงที่สำคัญก็คือคติการบูชาพระแก้วหรือว่าพระแก้วมรกตในรัชกาลประมาณพระเมืองแก้วแล้วก็พระเมืองเกตเกล้าเท้าความก่อนว่าของที่เจอนี่เป็นของจริงนะครับ รวมถึงพระพุทธรูปแล้วก็ซากเสาซากเจดีย์ด้วย ซึ่งโดยส่วนตัวผมมองว่าน่าจะมีสององค์นะครับ คือสองวัดนั่นแหละ คือมีเจดีย์องค์เล็ก ถ้าเทียบก็เหมือนกับที่วัดเจดีย์หลวงอะ แล้วก็อีกองค์หนึ่งจะเป็นองค์ระฆังใหญ่ ซึ่งองค์ระฆังใหญ่อะก็น่าจะเป็นองค์ระฆังที่พบหีบอยู่ในกรุนี่แหละ กรณีนี้ไม่เหมือนกับการเอาพระไปฝังปลอมกันเยอะๆนะ เพราะว่าหลักฐานแวดล้อมมาชัด คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้าเกิดจะขุดฝังพระจำนวนมากขนาดนี้นะ และต้องเอาเสาซึ่งสร้างขึ้นมาปลอมเนี่ยนะ แล้วเอาไปใส่ที่พื้นดินเนี่ย ตอนขุดเนี่ยมันก็ต้องมีคนเห็นแหละ เป็นไปไม่ได้ที่จะไปแอบฝังทั้งเสาทั้งเจดีย์เยอะสักขนาดนี้ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือมีเอกสารรับนะครับว่าเมื่อก่อนที่เนี่ยมีวัดอยู่จำนวนมากที่ขานชื่ออย่างน้อยก็มีเก้าวัดที่มีเหตุการณ์แบบเกิดขึ้นแล้วก็พูดถึงโดยตรงอย่างน้อยก็สี่วัด เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นวัดใดวัดหนึ่งที่อยู่ในเก้าวัดนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างหัวเกาะนี่ก็จะมีวัดพระคำ แล้วก็ท้ายเกาะนี่ก็จะมีวัดพระแก้ว กลับมาที่หีบครับ ตัวหีบเนี่ยที่จริงพบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาแล้วนะ แต่ว่ารอให้ทางการเนี่ยแล้วก็ฝ่ายต่างๆที่เป็นคณะทำงานเนี่ยมาเป็นพยานร่วมกันในการเปิดแล้วก็เปิดไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภา เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ก็พบพระธาตุ พระแก้ว อัญมณี เครื่องประดับ แล้วก็พระพุทธรูปสำริดนะครับ อาจารย์วรณัยเนี่ยวิเคราะห์จากภาพเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าอย่างน้อยนะน่าจะเป็นของสองยุค
คือยุคแรกเนี่ยพระที่ยี่สิบเอ็ดความนิยมของพระแก้วเนี่ยพระแก้วหินจุนเจียเนี่ยเราจะเห็นว่าในรูปเนี่ยศิลปะจะชัดเจนว่าไม่มีทำฐานสูงเลยคือยังเป็นศิลปะแบบเขาเรียกว่ากู่ฮอด คือถ้าคนเคยเล่นกู่ฮอดหรือคนเล่นพระรัตนปฏิมาเนี่ยหรือพระแก้วองค์เล็กๆเนี่ยจะพบว่าในล้านนาประมาณพุทธที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ย เชียงแสนเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของการผลิตพระแก้วควอตซ์หรือว่าแก้วสีต่างๆมาแต่แรกซึ่งในนี้มีกรุแล้วเผอิญตัวพระตัวจารึกตัวเจดีย์เนี่ย ชัดเจนมาก
อืม
เอาเรียกว่าบริบทครบเพราะฉะนั้นที่อยู่ในกล่องพระธาตุเนี่ยก็ชัดเจนแล้วละว่าแน่นอนแล้วว่าต้องมีการบรรจุมาตั้งแต่แรก แต่จะถูกเปลี่ยนเข้าไปคือเนื่องจากว่ามีพระพุทธรูปแบบฐานสูงแบบลาวยุคหลังอ่ะ
ครับ
คือหลังใช้เชื้อถามาเนี่ยในศิลปะลาวเนี่ยพระฐานสูงเป็นพระบุเงินบุทองเนี่ยข้างในเป็นครั่งข้างในเป็นเนื้อดินเนี่ยก็จะทำกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นพระบุเงินบุทองเนี่ยซึ่งแบบว่าลวดลายเยอะๆเนี่ยหรือว่าฐานเรียบๆเนี่ยถูกประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลยคือมันจะอยู่ในช่วงช่วงหลังมากๆคราวนี้
อืม
ตอนสร้างเนี่ยถ้าดูจากเจดีย์เนี่ยก็คงไปชี้อายุไปอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด แล้วมาบรรจุซ้ำ คือเวลามันผ่านไปสองร้อยปีกว่าๆโดยประมาณ มันจึงมีการฉลองพระธาตุขึ้นใหม่ เพราะว่าเนื่องจากเชียงแสนเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ยาวนาน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งของพวกนี้จึงเป็นร่องรอยของการฉลองพระธาตุใหม่
ผมสังเกตว่ามีพระแก้วอ่ะเยอะพอสมควรเลยเหมือนกับช่วงนั้นเขากำลังนิยมกันนะ
ครับ ครับ ใช่ครับเป็นความนิยมของช่วงประมาณห้าร้อยปีต้นๆนะนะฮะ ก็จะมีเป็นพระธาตุนะครับเป็นพระธาตุลักษณะพระธาตุจำลองอ่ะที่เป็นเนื้อแก้วผลึกหินใสนะครับที่เรียกว่าหินแก้วหนุมานนะครับเป็นแร่ควอตซ์นะฮะแต่ว่าคนทั่วไปก็จะเรียกว่าหินจุยเจียกัน ซึ่งนิยมเอามาขึ้นรูปแกะสลักเป็นพระพุทธรูปบ้างเป็นเม็ดกลมๆทรงหลังเบี้ยหรือว่าเป็นวงรีนะครับใช้ทำเป็นพระธาตุจำลองแล้วก็มีหินสีอีกจำนวนหนึ่งครับ แล้วก็มีแหวนทองคำแหวนเงินนะฮะประดับพลอยนะครับ แล้วก็มีพระธาตุจำลองนะครับสององค์เป็นบุทองคำหนึ่งองค์แล้วก็เป็นหินจุยเจียหนึ่งองค์ อีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรือสำเภาจำลองครับ อันนี้เป็นความเชื่อเวลาที่ได้เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าตายไปแล้วเนี่ยก็จะนั่งเรือเนี่ยฮะข้ามแม่น้ำเพื่อขึ้นสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับก็พบเรือเนี่ยในลักษณะที่เป็นเรือแจวเนี่ยในล้านนาเนี่ยตามกู่ต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังเป็นพระราชนิยมของเจ้าหรือกษัตริย์ที่มักจะสร้างเรือพร้อมพายด้วยนะครับเอาไปบรรจุกรุต่างๆโดยเฉพาะที่กุอำเภอฮอดนะฮะที่ถูกน้ำท่วมไปจากการสร้างเขื่อนนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็อยู่ในช่วงเดียวกันกับวัดศรีสุพรรณนะครับคือประมาณห้าร้อยนิดๆปีครับอาจารย์
ผมเองก็เห็นด้วยว่าเป็นงานสองยุค เพราะว่าจะมีพระพุทธรูปฐานสูงอะซึ่งเป็นศิลปะแบบหลวงพระบางเวียงจันทร์ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหมือนกับว่ามีการบูรณะวัดครั้งใหญ่อะแล้วก็นำเอาหีบออกมา จากนั้นก็เอาพระธาตุของเจ้าภาพนะที่บูรณะแล้วก็พระพุทธรูปอะเข้าไปใส่ในหีบ แล้วก็มัดด้วยลวด แล้วก็นำหีบไปใส่ในกุแล้วก็ก่ออิฐปิดทับ ซึ่งก็สอดรับกันนะครับ กับจารึกว่ามีการบูรณะวัดในในช่วงปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด
เออมีคนอ่านจารึกอันนี้แล้วบางคนก็อ่านได้เป็นปีจุลศักราชหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ เป็นสองสามศูนย์สามแต่บางคนก็อ่านเป็นจุลศักราชหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดก็ประมาณสองสามสามแปดนะครับ
แล้วสมัยไหนที่มันมีน้ำหนัก
ผมไปเจอเอกสารของคุณชัยวุฒิชัยชนะนะครับ มีการเจอชื่อบุคคลที่เจอในจารึกคนเดียวกันครับ สวัสดิเจ้าพิพละนะครับ เจอปักษาเมืองเชียงแสนเขียนถึงเจ้าอารามาธิปติวัดบ้านหนองตนมีนามบัญญัติชื่อทิพละ เมื่อเข้ามาอยู่วัดสลีค้ำประตูหนองมูดในเวียงเชียงแสน จุลศักราชหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด
อืม คนละเอกสารกันแต่ว่าปีเดียวกันแล้วก็ชื่อเดียวกัน
ใช่ครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะตรงกับจุลศักราชหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดมากกว่า
อืม ในช่วงเวลานี้มันมีการบูรณะพระธาตุอะไรบ้างไหม
ถ้าเป็นช่วงหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนี่คำมาเก่าเมืองเชียงแสนกับปากตืนเจียงแสนละกรเขาจะระบุว่า เจ้าฟ้านาขวาสร้างพระธาตุวัดบุญยืนครับ
เพราะฉะนั้นเชียงแสนก็ยังมีการบูรณะวัดอยู่เนืองๆในช่วงเวลานี้
ใช่ครับ ช่วงยุคพม่านี่จริงๆเป็นยุคที่มันจะมีการบูรณะและก็สร้างวัดเพิ่มขึ้นเยอะมาก ทั้งศรัทธาจากเจ้าฟ้าจากเมียววุ่นพม่าเช็คไทยพม่า ก็จะเป็นเจ้าศรัทธาในการบูรณะอุปถัมภ์สร้างวัดในเมืองเชียงแสนครับ
อย่างไรก็ดีนะครับ ตัวเมืองเชียงแสนเนี่ยก็ เผชิญกับสงครามครั้งใหญ่ในช่วงปี สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด โดยทั้งทัพสยามจากกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็ล้านนาเนี่ยได้มาตีเมืองเชียงแสนแล้วก็กวาดต้อนผู้คนไปหมด ก็เลยทำให้เมืองเนี่ย ร้างลงไป จนกระทั่งไปถึงช่วงรัชกาลที่ห้าครับ ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนที่โฮฮัลเลตมาสำรวจเพื่อจะสร้างทางรถไฟนะครับ แต่ว่าไม่ได้สร้าง ก็ยังบันทึกว่าพบซากวัดร้างเนี่ยอยู่บนเกาะนี้ เพียงแต่ว่าตอนนั้นไม่แน่ใจนะว่าเหลืออยู่กี่วัด แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังไม่จมลงทั้งหมดแหละ ผมเข้าใจว่ามันเกิดอุทกภัยตอนช่วงรัชกาลที่หกที่เจ็ดที่แปดนี่แหละ ที่ทำให้กลายเป็นเหมือนสันทราย เพราะว่ามาเจอภาพถ่ายทีนึงอะตอนปี สองพันห้าร้อยหนึ่งอะตอนนั้นก็กลายเป็นสันทรายไม่เจอวัดละ รวมถึงตอนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าอะตอนนั้นที่บอกว่ามีพรานป่าลงไปหาปลาแล้วก็เจอเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ตอนนั้นก็เท่ากับว่าไม่เจอซากวัดแล้วนะครับ เท่ากับว่าช่วง ห้าสิบสอง ปี ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่น่าจะเกิดอุทกภัย แล้วก็ทำให้ทั้งเจดีย์แล้วก็กรุที่อยู่ในเจดีย์รวมถึงหีบใบนี้จมลงไปที่ใต้แม่น้ำโขง คราวนี้กลับไปช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในสมัยพระเมืองแก้วแล้วก็พระเมืองเกตเกล้านะครับ ช่วงนั้นอาจจะมีการนำพระแก้วจำนวนมากไปใส่เอาไว้ในหีบ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมจำได้อะจะเห็นได้ว่าพระแก้วกับพระธาตุเนี่ยจะเป็นสองสิ่ง ที่จะมีตำนานเนี่ยผูกกันอยู่เสมอ ซึ่งถ้าใครเคยฟังรายการผมมาก่อนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตำนานพระแก้วมรกตที่จริงมันเป็นตอนที่สามนะ มันจะมีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สอง ตอนที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วมาไว้ที่ลังกา ช่วงประมาณสักพศแปดร้อยอ่ะ อันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่ง ส่วนตอนที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงประมาณพศหนึ่งพันหกร้อยนะครับ ว่าด้วยพระเจ้าอนิรุทธเนี่ย จะไปขอพระเขี้ยวแก้วจากลังกา แต่ว่าพระอินทร์ไม่ให้ พระอินทร์เนี่ยประทานมาเป็นพระแก้วหรือว่าพระแก้วอมร แล้วก็พระเจ้าอนิรุทธเนี่ยเอาพานรับทูลเอาไว้ และเอากลับมาที่เมืองพุกาม นี่คือตอนที่สอง ตอนที่สามเนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณนี้แหละ ช่วงประมาณหลังจากปี สองพันน่ะ ตอนที่มีการสังคายนาพระไตรปิฎกแล้ว แล้วก็พุทธศาสนาเนี่ยมารุ่งเรืองที่ล้านนา ล้านนากับอยุธยากลายเป็นศูนย์กลางพุทธเถรวาท แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเกิดขึ้นที่บ้านเรา ในตอนที่สามเนี่ยจะมีการผูกตำนานขึ้นมาใหม่ โดยเล่าว่าที่จริงพระแก้วมรกตนะครับ ไม่ได้ไปขึ้นที่ฝั่งพม่า เพราะว่าพระเจ้าอนิรุทธเนี่ยไม่ได้ไป พระเจ้าอนิรุทธเนี่ยมาตามทวงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ใช้กำลังในการข่มเหงด้วยความหยาบช้าเนี่ย แต่ว่าพระองค์ก็ลืมเอาพระแก้วมรกตกลับไปอยู่ดี กลับไปเฉพาะพระธรรมวินัย ทำให้พระแก้วเนี่ยยังอยู่ที่กัมโพชประเทศ แล้วก็ย้ายมาที่อยุธยากำแพงเพชร แล้วก็ล้านนาตามลำดับ คือคุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะเห็นแล้วแหละ ว่าที่จริงตำนานพระแก้วอ่ะมันเป็นตำนานที่เหมือนกับข่มกันน่ะ ว่าใครจะเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา เมื่อก่อนเป็นอินเดีย ต่อมาเป็นลังกา ต่อมาเป็นพม่า แต่ว่าพอมาถึงช่วงประมาณปี สองพัน ที่มีการสังคายนาพระไตรปิฎกอ่ะ มันกลายเป็นบ้านเรา ในขณะเดียวกันในแง่ของลักษณะของพุทธศิลป์นะครับรัชกาลที่สี่ทรงเคยวินิจฉัยเอาไว้ด้วยซ้ำว่าเป็นลักษณะของล้านนาไม่ได้ว่ามาจากลังกาไม่ได้มาจากอินเดีย แล้วก็อาจารย์ศักดิ์ชัยสายสิงห์เนี่ยมาตรวจซ้ำก็พบว่าเป็นลักษณะสกุลช่างของเชียงรายพะเยาพบหลักฐานด้วยนะว่าเมื่อก่อนพะเยาเคยแกะหินทรายที่มีลักษณะคล้ายกันเหมือนเป็นต้นแบบอะแบบเนี้ยมาก่อนก่อนที่จะไปแกะพระแก้วมรกต คราวนี้ ที่ผมบอกว่าพระแก้วกับพระธาตุเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับเกี่ยวโยงกันน่ะ เพราะว่าอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังแล้วคุณผู้ชมคิดตามนะ พระแก้วมรกตนะครับสร้างขึ้นโดยพระอินทร์พระวิสุกรรมนำแก้วจากโลกทิพย์ มาจำหลักเป็นพระพุทธรูปแล้วก็มอบให้กับพระนาคเสนเถระ พระนาคเสนเนี่ยได้บรรจุพระธาตุลงไปเจ็ดองค์ ก็จะมีที่ขาสององค์นะแขนอีกสององค์กลางลำตัว กลางหน้าผากแล้วก็ที่พระเศียรเป็นเจ็ดองค์ เป็นพระธาตุนะบรรจุลงไปในพระแก้ว ขณะนั้นเกิดแผ่นดินไหว ท่านจึงพยากรณ์ว่าพระแก้วจะเสด็จไปในห้าประเทศ มีลังกากัมโพชโยนกปมละ แล้วก็สุวรรณภูมิ จะเห็นได้ว่า ตำนานเองเนี่ยก็พยายามเอาพระธาตุ กับ พระแก้วอ่ะ ให้รวมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมนี่ตำนานของเราเลยนะ ผูกกันทั้งตัวตำนานแก้วมรกตเองที่พบในเมืองไทย แล้วก็ผูกกันทั้งเวลาที่เราพิจารณาทั้งสามตอนโดยภาพรวม อ่ะ คราวนี้กลับมาที่ตัวกรุอีกทีหนึ่ง กรุเนี้ยจะเห็นได้ว่าเขานำพระแก้วเนี่ยมาใส่เอาไว้ในนี้พร้อมกันกับพระธาตุ ผมมองว่าที่จริงยิ่งเป็นการยืนยันน่ะความสัมพันธ์ระหว่างพระแก้วกับพระธาตุที่มีอยู่แนบแน่นแล้วก็บูชาแทบจะแทนกันได้ แล้วก็พระชัยเชษฐานะครับจำได้ไหมครับที่ท่านขออัญเชิญพระแก้วมรกตไปอ่ะ คือสาเหตุส่วนหนึ่งที่ท่านเลือกพระแก้วอ่ะผมมองว่าเป็นเพราะท่านน่าจะโตมาในคติการบูชาพระแก้วมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ ทำให้ตัวท่านเองนะ ท่านนับถือพระแก้ว มองเหมือนกับว่าพระแก้วนี่ก็สำคัญเหมือนกับพระธาตุจึงขอพระแก้วเนี่ยไปเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ ทั้งเมืองหลวงพระบางแล้วก็เมืองเวียงจันทร์ตามลำดับ สิ่งที่เปิดขึ้นมานะครับจากในกรุเจดีย์แล้วก็มีหีบข้างในมีทั้งพระแก้วพระธาตุแล้วก็เครื่องประดับเนี่ยเป็นหลักฐานสำคัญนะ เพราะว่ามันจะช่วยยืนยันอายุของเมืองเชียงแสนนะ ว่าอย่างน้อยเก่าไปถึงช่วงประมาณสักปี สองพันสามร้อย สอดรับกันกับจารึกว่ามีการบูรณะวัดในช่วงปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด ในขณะเดียวกันมันสะท้อนถึงคติการบูชาพระแก้วหรือว่าพระแก้วมรกตในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในสมัยพระเมืองแก้วแล้วก็พระเมืองเกตเกล้าในช่วงเวลานั้นนะครับเกาะดอนแท่นเนี่ยถือว่าเป็นเวียงศักดิ์สิทธิ์ที่มีการบวชกลางน้ำเป็นเหมือนกับต้นฉบับของนิกายป่าแดงเลยอะซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นสิงหนภิกขุ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงความเป็นศูนย์กลางของพุทธเถรวาทในบ้านเราทีเดียว คติการบูชาพระแก้วเนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นฉากหลังให้กับพระแก้วมรกต คือลำพังองค์พระแก้วอ่ะก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีค่าอยู่แล้วแต่อันนี้พอเห็นฉากหลังของคติการบูชาพระแก้วในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยิ่งทำให้พระแก้วมีค่ามากขึ้นไปอีก เวลาที่ผู้คนจะมาดูเรื่องราวของพระแก้วอ่ะผมจึงอยากให้ ชวนมาดูที่เชียงรายเชียงแสนแล้วก็ที่เกาะดอนพึ่งคำหรือว่าเกาะดอนแท่นแห่งนี้ในอดีตนะเพราะว่าที่นี่มันจะบอกบริบทที่มาของพระแก้วอย่างชัดเจน คุณผู้ชมลองนึกถึงภาพเวลาที่ฝรั่งเขาไปดูรูปปั้นในสมัยกรีกเนี่ยเขาก็ต้องไปเมืองสมัยกรีกด้วยเพื่อที่จะเข้าใจบริบทของรูปปั้นยุคนั้นๆ ที่นี่ก็เหมือนกันคือเวลาที่นักท่องเที่ยวเขาจะมาดูพระแก้วมรกตนะครับ ถ้าจะให้เข้าใจอดีตจริงๆอ่ะต้องมาที่เชียงรายเชียงแสนแล้วก็ที่เกาะดอนแท่นแห่งนี้ซึ่งก็จะเจอทั้งต้นฉบับที่อยู่ในพะเยานะครับเป็นการแกะพระก่อนที่จะเป็นพระแก้ว แล้วก็ที่เชียงรายเองก็มีวัดพระแก้วซึ่งเคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตมาก่อน ก็จะยิ่งเห็นภาพของคติการบูชาพระแก้วชัดเจนขึ้น เชียงแสนเนี่ยเป็นอู่อารยธรรมที่สำคัญสามารถเป็นมรดกโลกเลยเลยนะครับคุณผู้ชม การเจอโบราณวัตถุจำนวนมากทั้งในฝั่งสปป.ลาวก็ดีหรือว่าเจอกลางน้ำก็ดียิ่งเจอเยอะยิ่งดีอย่าไปคิดนะว่าเป็นของใคร ไม่ว่าจะเป็นของใครเอาโบราณวัตถุมาแล้วเราเล่าเรื่องนะครับจะยิ่งทำให้ที่เนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นสามารถที่จะขึ้นลิสต์เป็นมรดกโลกได้สบายๆเลย